กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Lineage 2 Revolution นะฮะสำหรับวันนี้ จะเป็นการ spoil Update นะครับในรอบของอาทิตย์หน้านั่นเองนะฮะก็คือในช่วงวันที่ 26 กรกฎาคม 2560 นั่นเองนะฮะสำหรับการ Update มีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะฮะเพื่อนๆลองมารับชมกันได้เลย อันแรกนะครับก็ขยายเลเวลนะครับจาก 120 เป็น 180 นะฮะเพิ่มระดับความยากของ dungeon นะครับก็คือ dungeon Arena อุปกรณ์ dungeon หินอัญเชิญ dungeon ชั้นยอดนะฮะ แล้วก็เพิ่มระบบโรงแปรรูปนะครับในส่วนของสัตว์ขี่ใหม่คูคูลินก็เข้ามาแล้วนะฮะ และที่แน่ๆนะครับยังมีการ Update คอนเทนต์อีกมากมายนะฮะเพื่อนๆตั้งตารอกันได้เลย และที่สำคัญนะครับผม รอสักนิดฮะ Update ศึกป้อมปราการนะครับในวันที่ 28 เดือน 7 2560 นั่นเองนะฮะสำหรับในส่วนนี้ต้องขอบอกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากเลย ในส่วนของเพื่อนๆที่อยู่เซิร์ฟเวอร์กีรันนะครับ ก็คงจะสนุกสนานกันแน่นอนนะฮะแต่ในส่วนของตัวผมนะฮะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ กลูดิโอ01 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี clan นะฮะสามารถมาสมัครกันได้เลยนะฮะที่ clan นี้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันนิดนึงอยู่ที่ clan อินดี้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็เลเวล 5 นะครับสามารถลงได้นะครับศึกป้อมปราการเนี่ยครับผมโดยที่ศึกป้อมปราการนั้นที่คุณลัสเซลได้ประกาศไว้ก็คือเลเวล 4 ขึ้นไปนะฮะ ถึงจะทำการจองได้ในวันที่ 27 และเริ่ม ทำสงครามกันวันที่ 28 นี้นะครับ ตอนนี้สมาชิก clan ก็มีอยู่ 15 ท่านนะฮะมาดูกันนะครับสมาชิก clan ผมมีใคร เลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงกันบ้างนะฮะ ตอนนี้ในส่วนของตัวผมเองก็กำลังรีบปั่นเลเวลอยู่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวล 90 เองนะ ในส่วนของเลเวลสูงสุดใน clan ผมก็น่าจะเป็นคนนี้แหละครับคุณกอร์ดอนนะครับอยู่ที่เลเวล 105 นะฮะ ในส่วนของคนอื่นนั้นก็ active บ้างไม่ active บ้างแต่ตอนนี้อยากรวบรวมนะฮะเราผู้กล้านะครับเข้ามานะฮะเพื่อพัฒนา clan ของเรานะฮะให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นนะครับ สมัครมาได้เลยนะฮะ clan อินดี้นะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ กลูดิโอ01 สำหรับวันนี้ Mc Oat ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe นะครับสามารถกดให้กับผมได้นะฮะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากช่องนี้นะฮะสำหรับวันนี้ Mc Oat ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละฮะบ๊ายบาย